หมอดูเมื่อเขาตัดไพ่เสร็จแล้วมีหน้าที่รับไพ่มาทำอะไรครับ กรีดไพ่เป็นครึ่งวงกลม ดังนั้นนะครับเวลาดูดวงแบบมาตรฐานเนี่ยมันจะมีการจับไพ่แบบสองรูปแบบหนึ่งคือสิบสองใบ กับสองคือสามใบ ผมกรีดไพ่เขาจับใบสิบสองใบใช่ไหมครับ ใบแรกจับขึ้นมาปุ๊บได้ไพ่ชู้สาวเขาก็จะตกใจว่าเฮ้ย ทำไมอาจารย์รู้ว่าหนูมีปัญหาเรื่องชู้สาวอะ อาจารย์เรียงไพ่ให้หนูจับอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์ อาจารย์เหมือนกับเล่นกลนะนึกออกไหม
วันวันโตยสัทธิโนโมสมานาทังสุ อากินันยริสังราชาวิรุณโหตัป วันวันโตยสัทธิโนโมสมานาทังสุ
ผมชื่อพีทอริยวงศ์นะคะผมเคยดูไพ่พรหมญาณมาก่อนครับค่อนข้างทำนายแม่นมากครับผมก็เลยมีความสนใจที่อยากจะลองศึกษารายละเอียดลึกๆดูเข้าไปอีกครับไพ่พรหมญาณนี้มีการเข้าใจยังไงการอ่านไพ่อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของตัวเองไปครับ
ชื่อนาทิมาค่ะ มันเป็นความบังเอิญก็ได้ที่ที่ไปเจอเรารู้สึกเหมือนเราถูกชะตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าสนใจเป็นพิเศษ
ชมพู่นะคะธนิสานันท์วสุโชคนิธิโภคินค่ะสำหรับตัวเองก็คือเคยได้ ไปเปิดไพ่กับลูกศิษย์ของอาจารย์มาก่อน รู้สึกว่ามันแม่นนะคะ <laughs> ก็เลยอยากจะอ่านไพ่ได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็เลยมาเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องฝากค่ะ หรือน้องหัวก็ได้ค่ะ ปกติก็เป็นคนชอบดูดวงอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มาเจอรุ่นพี่เจ็ดแปดเขาเป็นพ่อหมอก่อนเราสนใจชอบเปิดไพ่ดู คิดไปคิดมาเออเราก็ชอบด้านนี้แล้ว คือก็อยากเป็นแม่หมอค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิตานะคะ อยากได้ไปประกอบอาชีพหมอดูเหมือนกันนะคะ เหมือนที่พี่ๆเขาประสบความสำเร็จอะค่ะ
ชื่อกิชนก อึ้งพัฒนาถาวรกุลค่ะ จริงๆตั้งใจมาเรียนเนี่ยค่ะเพื่อไปประกอบอาชีพอะค่ะแล้วก็คือความคาดหวังก็คืออยากรู้ความหมายของไพ่เยอะๆอะค่ะเพื่อแบบเวลาไปดูดวงให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะได้แม่นยำอะค่ะ
สวัสดีครับผมประวัติตันสุวรรณรัตน์ชื่อโอนะครับที่มาเรียนไพ่พรหมญาณก็เพราะทางอาจารย์เปิดโอกาสผมก็มาเปิดมุมมองใหม่ๆในการเรียนโหราศาสตร์และก็อาจารย์มีปฏิปทาที่สอดคล้องกับผมที่นับถือในหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับจึงมาเรียนเพื่อหาความรู้และนำไปช่วยเหลือผู้คนครับ
กิติศักดิ์สุวรรณมัยครับที่ผมมาศึกษาของไพ่พรหมญาณเนี่ยส่วนที่หนึ่งคือเป็นศาสตร์ใหม่แล้วก็อาจารย์เนี่ยยัง ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เป็นคนที่คิดค้นศาสตร์นี้ขึ้นมานะครับก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็เลยศึกษาแล้วก็ดูว่ามีลงคอร์สเรียนเมื่อไหร่เนี่ยก็เลยหาเวลามาเรียนเนี่ยนะครับ
ชื่อสุภกิจไพจิตรครับชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับส่วนตัวเป็นคนติดตามแล้วก็ชอบในศาสตร์ไพ่ทุกๆศาสตร์นะครับแล้วก็เห็น รุ่นพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆที่มาเรียนกันเอาไปใช้ก็ทำให้เกิดความ น่าทึ่งเกิดปาฏิหาริย์ในการทำนายกับลูกดวงอะค่ะ
ชื่อลินวพัฒน์นะคะ คือเป็นคนชอบชอบดูดวงค่ะ ไปดูดวงคนนู้นคนนี้ก็เลยเอ๊ะ เอ๊ะ เพื่อนชวนมาเรียนเรียนค่ะ
ชื่อเออรุณีพอดีอยู่ต่างประเทศนานแล้วนะคะแล้วก็บางทีเวลามีอะไรจุกจิกจุกจิกอยากจะเช็คอยากจะดูเนี่ยพอดีน้องสาวเนี่ยมาเรียนไพ่พรหมญาณเป็นเคสของน้องใช่ไหมคะก็คือก็น้องก็ดูไปแล้วเราก็ดูว่าเออมันก็ตรงนะก็เลยคิดว่าอืมมันก็จะเป็นสิ่งที่ถ้าเรามีคำถามเนี่ยเราสามารถช่วยตัวเองได้อย่างอย่างน้อยหนึ่งอย่างแล้วหลังจากนั้นก็คือพอเราช่วยครอบครัวแล้วอาจจะมีการช่วยเพื่อนต่อไปประมาณนั้นแหละค่ะ
พออาจารย์อ่านให้วันที่จบปุ๊บว่า เข้าใจแล้วจำได้แล้ว ได้ประมาณนั้นวันอังวันอังคารก็อ่านไพ่อะไร ข้างทาง ทีละใบพอนะครับ จดไปเรื่อยๆจดไปเรื่อยภายในสองเดือนหกสิบใบจบนะคุณก็จะเข้าใจรายละเอียดของหัวใจของไพ่และชอบโน้ตได้เรียบร้อยทำนะอยากเป็นหมอดู ไม่ต้องคิดนะจากพรุ่งนี้บ่ายสามร้อยสิบห้า หลับจำไม่ได้อีก สามดูดวงทุกวัน โหจะดูใครอ่ะโทษทีนะดูมึงนี่แหละเรื่องเยอะสุดแล้ว ถูกไหมฮะตัวเราเนี่ยยอมรับเลยเรื่องเยอะสุดแล้วจะตัดสินใจอะไรพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นลูกมีปัญหาเรื่องการเรียนมันจะสอบตกไหมถามทุกเรื่องรู้ไหม และหมดเรื่องตัวเองเรื่องชาวบ้านคือ งานของเราอยากรู้เรื่องใครอ่ะสามีเราคิดอะไรอยู่ จับไพ่สามใบ มันมีกิ๊กไหมเรื่องหาเรื่องชาวบ้านแล้ว
อาจารย์สอนสนุกมากครับเข้าใจครับแล้วก็มีเพื่อนๆครับคอยให้คำปรึกษาที่ดีครับสนุกครับ
อาจารย์สอนดีค่ะสอนเข้าใจง่ายเป็นกันเองตลกสนุกสนานค่ะเรียนง่ายเข้าใจง่ายไม่น่าเบื่อเลย
อาจารย์สอนสนุกมากเลยค่ะดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาโรงเรียนพอมาเรียนกับอาจารย์ได้รู้เรื่องหัวใจไพ่หรือว่าการมองไพ่ได้ในหลายๆมิติอะค่ะทำให้เราอะเข้าใจได้เยอะมากขึ้นค่ะ
จากที่ได้เรียนจากอาจารย์ไปเมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าติดตามตลอดอาจารย์มีมุกอาจารย์มีอะไรที่ทำให้เราไม่หลับนะคะ <laughs> ก็สนุกดีค่ะชอบค่ะ
สนุกมากเลยครับอาจารย์อธิบายเข้าใจง่ายทำให้เราได้รู้หัวใจของไพ่และสามารถนำไปใช้ตอบปัญหาให้กับตัวเองและลูกดวงได้ครับ
สนุกมากค่ะอาจารย์สอนดีไม่ง่วงแล้วก็ตั้งใจเรียนได้ตลอดทั้งคลาสเลย
ใช่คือไม่เคยเรียนอะไรนานๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ง่วงคือแปลกมากคือเรียนไม่หลับเลยแล้วก็ เหมือนมันอยากจะเรียนรู้ต่อค่ะแล้วมันเหมือนแบบอยากจะทำความเข้าใจกันในสิ่งที่อาจารย์พูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อาจารย์ก็สอนชัดเจนมากๆเลยอะค่ะว่าแบบอันไหนเป็นเหตุผลเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยอาจารย์แบบสอนดีมากแล้วก็เนื้อหาค่อนข้างแน่นเข้าใจได้ง่ายครับจากการอธิบายหรือว่าหัวใจของไพ่แต่ละใบเนี่ยคืออะไรอาจารย์จะเน้นย้ำแล้วก็ทำให้เราเนี่ยคนที่เรียนเนี่ยมีความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
ก็รู้สึกว่าทำให้เราเข้าใจมากขึ้นกว่าการที่เราไปนั่งอ่านหนังสืออย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มาเรียนรู้จากหัวใจไพ่จากอาจารย์เลยครับ
รู้สึกสนุกค่ะ <laughs> ก็อาจารย์ก็มีมุกมากให้เราจำเนาะก็คือเป็นพวกที่เราเรียนมาแล้วเงี้ยเราก็จะมาทบทวนมันก็ก็สนุกดีอะค่ะ
รู้สึกเข้าใจมากขึ้นค่ะมันเหมือนว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเราศึกษามาด้วยตัวเองอะแล้วทีนี้เหมือนมันขาดอะไรไปอย่างอะแล้วทีนี้พอมาได้เรียนกับอาจารย์มันก็ทำให้เรารู้ความหมายของไพ่โดยที่เราไม่ต้องเปิดหนังสือเลย
คุ้มค่ามากถือว่าสองหมื่นนี้ จิบๆเลยค่ะ ได้ประสบการณ์เยอะแล้วก็ ในเรื่องของหัวใจไพ่อะค่ะคือต้องมาเรียนจริงๆอะค่ะถึงถึงจะเข้าใจคำว่าหัวใจไพ่แล้วก็ครอบครัวพรหมญาณอบอุ่นมากๆจริงๆอะค่ะ
จะสังเกตว่าลูกค้าเวลาจับไพ่เขาจะไม่ข้ามหัวไพ่ฟูนะคือต้องวางไพ่ฟูตรงนี้ลูกค้าเขาจะมาสนสารวนอยู่กับไพ่ของเขาเนี่ยในวงกลมตรงนี้ การจับไพ่สองใบนั้นจับใบไหนก็ได้นะ
ผมก็คงจะเอามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตหรือการตัดสินใจในสิ่งที่สำคัญสำคัญของตัวเองนะครับว่าในทางนี้เราโอเคไหมเราไปถูกทางไหมหรือว่าการดำเนินธุรกิจของเราข้างหน้าเงี้ยครับเราตัดสินใจถูกต้องหรือเปล่า
เป็นคนปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็เลยมีเพื่อนที่แบบ ที่ชอบทุกข์อะค่ะที่มีความทุกข์ก็เลยคิดว่าศาสตร์ของอาจารย์เนี่ย จะช่วยคลายทุกข์ให้กับคนที่เขามาปรึกษาเราได้มีหลักการที่มีครูบาอาจารย์ที่มีตัวตนแล้วก็ชัดเจนค่ะ
ก็คาดหวังว่าได้เป็นอาชีพหลักโดยตรงอะคือสามารถเลี้ยงตนเองได้แล้วก็ดูแลพ่อแม่ได้
อยากได้ความขลังที่อาจารย์มอบให้อะค่ะที่อาจารย์บอกว่าไม่ได้กักวิชาให้กลับไปประกอบสัมมาอาชีพอย่างรุ่นพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะเห็นที่ประสบความสำเร็จก็ค่อนข้างเยอะก็เลยอยากใช้ตรงเนี้ยค่ะเป็นประสบการณ์
อยากได้ความรู้ที่ถูกต้องจากครูบาอาจารย์นะคะเพราะว่าการที่เราอ่านหนังสือเองหรือเราว่าเราเรียนเองเนี่ยเราจะเข้าใจได้ไม่ถ่องแท้ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาเรียนแล้วค่ะเราสามารถเอามานำไปถ่ายทอดนะคะให้กับลูกดวงเราได้อย่างถูกต้องค่ะแม่นยำแล้วก็ไม่มีแบบติดตัวไปด้วยค่ะ
ก็สำหรับความคาดหวังเนี่ยตั้งใจนำวิชาความรู้ที่อาจารย์ถ่ายทอดให้เนี่ยไปดูไปเป็นผู้ ดู เกี่ยวกับตัวไพ่นะคะให้กับผู้ที่มาดูจากเราให้ถูกต้องได้มากที่สุดค่ะ
อยากได้วิชานี้ช่วยเหลือตัวเราเองก่อนเวลาจะทำอะไรเราก็สามารถรู้ล่วงหน้าสามารถตัดสินใจได้และต่อไปเราก็จะนำไปช่วยเหลือคนอื่นและก็นำในส่วนที่เป็นรายได้ไปสร้างบุญกุศลเพิ่มขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอะครับ
ตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยเพราะว่ามาเรียนเหมือนแค่หาความรู้อะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าแบบก็น่าจะเหมือนทั่วๆไปที่เราดูในทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้แต่พอมาจริงๆอ่ะมันได้ในสิ่งที่เราคิดเยอะแล้วมันได้เรื่องคุณธรรมด้วยมันดีมาก
ของหนูก็ตั้งใจจะทำเป็นอาชีพเสริมค่ะ ถ้าเกิดว่าไปได้ไกลก็หวังเป็นอาชีพหลักเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะนำความรู้ที่อาจารย์ได้สอนนะครับไป ดูพยากรณ์ในสิ่งที่เราต้องการหรือว่า อยากได้คำตอบ ข้อมูลสงสัยที่เรากำลังกังวลอยู่แล้วก็เพื่อในการตัดสินใจในเรื่องราวกับอนาคต ที่เราต้องการนะครับ
หวังว่า จะไปได้ด้วยดีค่ะ มันเป็นอาชีพอะไรนะวัยเกษียณได้ อือหือ
ส่วนตัวก็คือว่าเอาวิชานี้ไปต่อยอดกับอาชีพหมอดูที่เป็นอยู่ครับ ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วก็เดินตามรุ่นพี่ๆเหมือนที่อาจารย์แนะนำครับ